แผลหายดีแล้วเหรอคะสารวัตร
ไม่หายต้องหายแล้วครับ ทางเจ้านายอนุญาตให้เจ็บได้แค่วันเดียว ถ้าคุณจะซ้อมวันนี้นี่ แต่ถ้าร้องเนี่ยยังพอได้นะครับ <coughs> ผมขอนึกอายพระเอกไว้อ้ออ้อมานั่งออซอเศร้าโศกขาดคนยนยีผมอยากจะมีแม่ยกขาดสาวแนบอกอัดอัน
โอ้โหสารวัตรเสียงดี จังหวะจากคนใช้ได้
ขอบคุณครับผมมาลูกในโรงเก่านะครับ
อ๋อ โรงน้ำแข็งนะจ๊ะอา พวกปั้นน้ำเป็นตัว
โอ้โห ถ้าผมถึงขนาดปั้นน้ำเป็นตัวได้นี่ ทำไมลิเกจะเล่นไม่ได้ล่ะครับ
เล่นได้ แต่ว่าพวกเสนาเขาไม่รำไม่ร้องกันนะคะ <coughs> ข้าศึกตีหน้าด่านแตกแล้วพะยะค่ะ
เอาแล้ว เลยไปไหนกันมาครับ
พอดีว่าบังออนเขาอยากมาคุยกับนายโรงนะครับ
อืม แล้ว เรื่องไอ้สามคนน่ะสอบสวนได้ความยังไงบ้าง
ในชั้นแรก เราลงความเห็นกันว่า เป็นการจี้ชิงทรัพย์ แต่เมื่อเค้นสอบจริงจังแล้ว ถึงรู้ว่า มันมีอะไรมากกว่านั้น
หึ นี่อาโอบแกมีเงินเป็นล้านให้จี้เลยเหรอ
ก็ ยังไม่ถูกต้องแต่ก็ใกล้เคียง เพราะความจริงคือ เพชรเม็ดละสองล้านห้า
คุณมามุกไหนเนี่ย อาโอบอะนะแกมีเพชรมาละสองล้านห้า ถ้ามีป่านนี้แกคงเอาไปขายแล้วมาซื้อชุดลิเกชุดใหม่แล้ว แต่ถ้าเป็นเพชรลิเกเนี่ย ผมเชื่อว่าแกมีเป็นร้อยเม็ด
วันที่คุณเล่นงานศาลเจ้า เกิดการปล้นเพชรครั้งใหญ่ในกรุงเทพ รถของคนร้ายมุ่งหน้าไปที่อำเภอชายแดน
นี่คุณคิดว่าคณะลิเกของผมเป็นคนวางแผนปล้นเพชรงั้นเหรอ
แต่มีบางคนในคณะคุณ อาจมีส่วนรับรู้เรื่องการปล้นเพชรเนี่ย
ถ้าคุณมีหลักฐาน ว่าใครในคณะผมเป็นโจรแล้วก็ คุณออกหมายจับมาได้เลย แต่ถ้าคุณจะมากล่าวหาลอยๆแบบนี้ คุณคงรู้นะ ว่าทางออกจากบ้านผมไปทางไหน
ยังไม่มีใครสงสัยถึงประเด็นนี้หรอกค่ะ ฉันก็ไม่ได้คิดจะจับแพะจับแกะที่ไหน เพียงแต่มาบอกให้คุณรู้ตัวไว้ คุณเป็นคนฉลาด คงรู้นะ ว่าควรจะทำยังไง
สมัยเด็กๆพอคุณพ่อผมเริ่มตีระนาดผมก็เพ่นไปอยู่กับลุงลุงที่วัด นึกถึงวันนี้เสียดายเหมือนกันนะครับที่ไม่ได้ฝึกอย่างจริงจังอะ
มันลงมีพื้นฐานอยู่บ้างมันก็ไม่ยากเกินไปหรอกคุณ
อืมแต่ว่าก็ต้องท่องประโยคนี้ให้ดีนะคะข้าศึกตีหน้าด่านแตกแล้วพะยะค่ะ
คุณ อืม
เองนี่
กลับแล้วเหรอ ป่ะกลับก็กลับ
เอ้าอะไรกันคะอินกำลังให้อนงผัดก๋วยเตี๋ยวเลี้ยงเลยอะ
อ๋อคือพอดีมีประชุมต่อนะคะ
งั้นครั้งหน้าต้องอยู่ทานข้าวด้วยกันนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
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 กลับแล้ว เดี๋ยววันหลังมาร้องลิเกให้ฟังต่อนะจ๊ะ
บุญเอก คุณตำรวจแกมาส่งข่าวอะไรบ้างล่ะ?